โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตราคาทองคำอีกครั้งนะครับ แล้วก็มาดูแนวโน้มกราฟทองคำครับของตลาดโลกครับ Gold Spot เป็นไงฮะ ทิศทางทองคำตอนนี้กลับหัวขึ้นนะฮะ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทุกๆครั้งนะที่กราฟมีการเปลี่ยนแปลงจะสังเกตได้ว่านโยบายของอเมริกานะครับมีผลเขย่าโลกจริงๆ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเห็นไหมฮะที่กราฟทองคำเนี่ยดิ่งเหวลงมาเป็นไงฮะเนื่องจากในวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาวันที่ ห้า ใช่ไหม ก่อนหน้านี้อีก สี่ห้า วันนะโพลออกมานะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์นี่จะได้แน่ๆ โดนัลด์ทรัมป์จะได้แน่ๆ แล้วทำไมทองถึงลง เพราะว่านโยบายของตลาดทุนนะครับ ผมย้ำเลยว่าตลาดทุนก็ตลาดหุ้นของอเมริกานั้น คาดการณ์ว่าจะดีขึ้น ดีขึ้นจากอะไรนะครับ ก็ทำมาค้าขายดีขึ้น อัตราการบริโภคก็ดีขึ้น เนื่องจากทรัมป์นี่เขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่อเมริกาก่อน ก็จะส่งผลทำให้ตลาดทุนดี ดังนั้นคนก็เลยเทขายทองคำนะครับ เทขายทองคำแล้วก็นำเงินเข้าไปในตลาด หุ้น แล้วก็รอกินดอกเบี้ย เนื่องจากดอกเบี้ยเขาก็ยังไม่ได้ปรับลงนะครับตอนนี้ ถ้าบอกว่ายังไม่ได้ปรับเลยก็ไม่ใช่ ปรับลงนิดนึง แต่ว่าอย่าลืมนะว่าดอกเบี้ยอเมริกานะฮะ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ ถ้าดอกเบี้ยของอเมริกายังคงไว้ ก็จะทำให้ดัชนีการบริโภคของเขาก็ยังสูง อัตราเงินเฟ้อก็ยังสูง คนก็แห่เอาตังไปกองไว้เพื่อที่จะให้มันงอกเงยนะครับ ถูกปะ อย่างทองคำเนี่ย ถ้าซื้อเก็บไว้เฉยๆ มันก็ไม่มีอะไร อย่างยกตัวอย่างเก็บทองแท่งไว้ เก็บทองแท่งก็ได้แค่เก็บไว้ประกันค่าเงินนะ ประกันค่าเงินเฟ้อแค่นั้น ดังนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ดูไว้ติดตามไว้ก็คือ ไม่ใช่ดูแค่กราฟนะครับ วิเคราะห์ล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารของอเมริกานะครับ ที่จะประกาศนโยบายออกมาในแต่ละครั้ง ทุกๆครั้งที่เขาจะประกาศนโยบาย กราฟทองคำแท่งก็จะมีการปรับตัวแน่นอนครับ ปรับขึ้นปรับลงก็ขึ้นอยู่กับนโยบาย ล่าสุดเห็นไหมวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประธานาธิบดีโจไบเดน เขาประกาศแล้วว่า ให้ทางยูเครนนะครับสามารถที่จะใช้ขีปนาวุธ พิกัด สามร้อย กิโลเมตรนะฮะสามารถยิงเข้าไปในพื้นที่รัสเซียได้ อันนี้ก็คือเกิดความรุนแรง ส่งผลให้มีโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเลยนะ แต่ผมคิดว่า รัสเซียยังไม่กล้าเลยฮะตอนนี้ เพราะว่ามันก็มีผลกระทบหลายอย่างแล้วนะ ถ้าเกิดยิงนิวเคลียร์มาก็ น่าจะเป็นนิวเคลียร์ที่แบบ จำกัดกลุ่มนะครับ ไม่ใช่เป็นเหมือน Little Boy ที่ฟาดใส่ฮิโรชิมานางาซากิของญี่ปุ่นไม่ใช่อย่างนั้น บุ้มอย่างนั้นไม่ใช่ เป็นเฉพาะกลุ่ม ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เห็นว่าเราจะประเมินกราฟทองยังไงก็คือให้ติดตามนโยบายของ ยู เอส เอ เราต้องติดตามให้ไวนะครับ เนื่องจากอย่างตอนนี้ เวลาตอนนี้ ก็เป็นช่วงประมาณสักเกือบสองทุ่ม ถ้าอยู่อเมริกาก็เป็นช่วงประมาณสักแปดนาฬิกาหรือแปดโมงเช้านะครับ เขาก็จะเริ่มทำงานเขาจะช้ากว่าไทยนิดหนึ่ง ดังนั้นเราต้องติดตามให้ไวนะครับ ตอนกลางคืน ตีหนึ่งตีสองก็ตื่นขึ้นมาดูบ้างก็ได้นะครับ คนที่กำลังจะเทรด แล้วช่วงนี้ตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง วันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ จะเป็นช่วงที่ทองนี่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ดังนั้นเล่นในกรอบแคบๆนะครับ เล่นในกรอบแคบๆ ก็คือ เล่นเป็น รายช็อตนะครับ มันประเมินยากตอนนี้ เพราะว่าถ้าเขา มีนโยบายแบบสวนกระแส สวนกระแสทองคำหมายถึงว่าทำให้เศรษฐกิจดี ทองคำก็จะลงใช่ไหมฮะ ทองคำก็จะลง ถ้าตอนนี้ใครซื้ออยู่ประมาณสักวันที่ สิบแปด นะต้นๆ แนะนำนะฮะ ให้ทำกำไรได้เลยตอนนี้ เนื่องจากกราฟก็ขึ้นมาก็ ก็ไม่ธรรมดานะครับ ขึ้นมาก็สูงแล้วนะ ขึ้นมาสูงแล้วนะ ตอนนี้ อ่า ก็ไม่ธรรมดาแล้ว ก็ขายทำกำไรบ้างนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ประกาศนโยบายเรียบร้อยแล้ว ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เอาแค่ช่วงนี้ก่อนนะครับ แค่ช่วงนี้ก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากันต่อ เพราะว่าในการวิเคราะห์บาง อ่า บางที่นะเขาวิเคราะห์แบบล่วงหน้า เดือนสองเดือนอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบ พลาดนะครับ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยบริษัทใหญ่ๆที่เขาวิเคราะห์ เขาก็ดูจากกราฟแล้วก็ดูจาก วอลลุ่มก็คือปริมาณการ ซื้อทองคำนะครับของ Central Bank แล้วก็ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะฮะที่เขาจะเล่นหรือเปล่า ถ้าเขาเข้ามาซื้อเยอะทองคำมันก็อาจจะราคาขึ้นถูกไหมก็เป็นธรรมดานะครับของตลาดเงินตลาดทุน ดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือติดตามข่าวให้เร็วนะครับ ติดตามข่าวให้เร็ว แล้วก็ต้องปรับตัวให้คล่องนะก็คือต้องมีแผนตลอดนะต้องมีแผน มีแผนในที่นี้หมายถึงว่า เราซื้อเข้าตรงเนี้ย แล้ว ถ้ามันร่วงลงมา ร่วงกี่เปอร์เซ็นต์ที่เรายอมรับได้ ยอมขาดทุนได้แล้วก็ขายไปเลย ย้ำเสมอนะครับทุกๆครั้งนะครับที่กราฟมีการเปลี่ยนแปลงก็คือนโยบาย ยู เอส เอ นะฮะของอเมริกานะครับนโยบายออกมาปุ๊บทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนทันที จากกราฟที่กำลังดิ่งลงปุ๊บ สั่งให้สามารถยิงขีปนาวุธเข้าไปในรัสเซียได้เป็นไงฮะกราฟดีดหัวทันทีโอ้ผมดูแป๊บโอ้ขึ้นแน่ๆโอ้ขึ้นจริงๆนะเนาะเออขึ้นจริงๆ แต่ผมส่วนมากผมจะ อืม เก็บทองแท่งนะน่าสนใจนะ ทองออนไลน์ทองอะไรก็มีเข้าไปเล่นบ้างสนุกสนานนะครับสนุกสนานการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนก็ควรที่จะดูข่าวสารก่อนล่วงหน้าหน่อยแล้วก็ติดตามข่าวตลอดนะครับ ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ คนที่ติดดอยก็ใกล้ที่จะลงจากดอยแล้วล่ะ หรือคนที่สามารถทำกำไรได้ ขายไปก่อน ขายไปก่อนนะครับตอนนี้ขายทำกำไรไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเทรดระยะสั้นๆขอบคุณครับ